สวัสดีครับ พี่สังคมจาก Thai Forex Elite นะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ Forex กันนะครับว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยมีคู่เงินไหนบ้างที่น่าเทรดนะครับโอเค ก่อนอื่นที่เราจะเริ่มต้นบทวิเคราะห์กันนะครับ ก็จะขออธิบายเงื่อนไขก่อนนะครับว่าการใช้บทวิเคราะห์นี้ต้องใช้อย่างไรบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ เราจะต้องทำ position sizing ทุกครั้งนะครับ แนะนำไม่ควรเกิน 1%นะครับ ก็คือใช้ความเสี่ยงไม่เกิน 1%ต้องมี stop loss ทุกครั้งนะครับ และสำหรับคนที่มาใหม่นะครับ ยังไม่รู้ว่าตัวบทวิเคราะห์นี้ใช้เทรดอย่างไร ให้ไปดูตัววิดีโอสอนก่อนหน้านะครับ ชื่อว่า P entry นะครับนะชื่อว่า P entry Easy Forex Pattern นะครับ โอเค แล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ โดยเราจะไม่รับผิดชอบใดทั้งสิ้นต่อผลการลงทุนของท่านไม่ว่าจะขาดทุนหรือกำไรนะครับ โอเค เป็นอันจบเงื่อนไขของเราเนาะ โอเค แล้วทีนี้เรามาเริ่มต้นกัน ในคู่เงินคู่แรกนะครับ ในคู่เงินของ CAD JPY ระดับ Time Frame Day เราจะเห็นว่ามีแนวต้านนะครับที่สำคัญคือ 79.250 นะครับ รอให้ราคาขึ้นไปถึงก่อน แล้วก็โฟกัสที่เล่น sell นะครับ มีโอกาสถูกมากกว่าผิดแน่นอนครับ คู่เงินต่อไปในคู่เงินของ USD CAD นะครับระดับ Time Frame Day เช่นเดียวกัน มันจะมีแนวรับนะครับ รอให้ราคาลงมาถึงแนวรับที่ประมาณ 1.3750 และ 1.3710 นะครับ เป็น 2 แนวรับที่ ใกล้เคียงกันนะครับ เรียกว่าเป็นโซนของแนวรับก็ได้นะ เราจะรอให้ราคามาถึงโซนแนวรับนี้ก่อน แล้วโฟกัสที่เล่น buy นะครับ มีโอกาสถูกมากกว่าผิด ในคู่เงินต่อไปในคู่เงินของ CAD CHF นะครับ อันนี้จะเป็น time frame ใหญ่หน่อย time frame week ถ้าเป็น time frame week เนี่ย time frame ยิ่งใหญ่แนวต้านแนวรับแนวต้านยิ่งแข็งนะครับ แต่อันนี้เนี่ยจะเป็นแนวต้านให้รอโฟกัส sell นะครับ รอให้ราคามาถึง 0.7132 0.7132 นะครับ รอให้ราคาขึ้นไปถึงนะครับ แล้วก็โฟกัสเล่น sell โดยใช้ระบบ PNT หรือระบบของท่านเองก็ได้นะครับ โอเค ในคู่เงินต่อไป EUR CHF นะครับ อันนี้ตามกันมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับใกล้จะถึงแล้วที่ 1.0500 นะครับ 1.0500 อันนี้เป็นแนวรับที่แข็งมากๆ ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่ามีโอกาสที่จะมี reaction เกิดขึ้นแน่นอน มีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้แน่นอน แต่ขึ้นมากขึ้นน้อยไม่รู้นะครับ เราจะต้องรอให้ราคามาถึงก่อนแล้วโฟกัสที่เล่น buy ขึ้นไปนะครับ รอให้ราคามาถึงก่อนแล้วโฟกัสเล่น buy ขึ้นไป หรือว่าตั้ง pending order buy limit รอไว้คร่าวๆก่อนก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวพอราคามันมาถึงเนี่ยเราค่อยไป take action กันว่าควรจะวาง SL ไว้ตรงไหนดี ควรจะวาง TP ไว้ตรงไหนดีอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าจะรอให้ราคามันเกิด pattern ก่อนนะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างแบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่าใน time frame ที่เล็กลงมาของ EUR CHF นะครับใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยจะเห็นว่าราคานะครับในณปัจจุบันเนี่ยมันทำ lower low ลงมาทำ lower low ลงมาคือทำ low ใหม่ที่ต่ำกว่า low เดิมนะครับ แต่ในขณะที่ MACD นะครับหรือ MACD เนี่ยมันยก histogram สูงขึ้น นั่นเป็นตัวสะท้อนว่ามันเกิดสภาวะ divergence นะครับ เกิดสภาวะ divergence แล้วมีติดแนวรับที่ 1.0500 ด้วยเป็น2 factor ที่ ทำให้โอกาสกลับตัวเป็นขาขึ้นนั้นยิ่งมีโอกาสสูงขึ้นนะครับเท่านี้ก็พอที่จะเป็นเงื่อนไขที่ทำให้เราเปิดสถานะ buy ได้นะครับสำหรับ EUR CHF ทีนี้เราไปดูเพิ่มเติมแล้วถ้าเกิดว่าเราจะรอให้เกิดอีกสัก factor หนึ่งอีกสักเงื่อนไขหนึ่งที่จะเปิดสถานะ buy นะครับนั่นก็คือรอให้เกิดตัว P Entry pattern นะครับ P Entry pattern ใครยังไม่ดูรีบไปดูนะครับ P Entry pattern คือราคาได้ลงมาแนวรับปั๊บเนี่ยรับแล้วก็ให้มันเด้งขึ้นเป็นขาขึ้นสักพักหนึ่งก่อน แล้วก็พักตัวลงมานะครับจังหวะที่เขาพักตัวเนี่ยเราจะเห็นการทิ้งแนวต้านเอาไว้นะครับเล็กๆ นั่นคือตำแหน่งบริเวณนี้นั่นเองนะครับแนวต้านเอาไว้ ตอนที่ราคาพักตัวลงมาลักษณะนี้เนี่ยอันนี้คือผมทำไว้ล่วงหน้าคร่าวๆนะครับอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้นะเราจะเห็นเป็น pattern แบบนี้เกิดขึ้นน่าจะประมาณนี้นะครับประมาณคร่าวๆ ให้เราวาง buy stop loss เอาไว้ที่ตำแหน่งบริเวณแนวต้านที่เขาทำไว้ขึ้นใหม่นะครับแล้วก็ stop loss เอาไว้ที่ low ที่เขาได้สร้างไว้ล่าสุดนะครับนั่นคือเป็นแผนการเล่นที่ชาญฉลาดมากขึ้นนะครับก็คือรอให้ราคามัน confirm ตัวเองก่อนว่ามันทำแนวโน้มที่จะเป็นกลับตัวขาขึ้นแล้วนะครับแล้วก็วาง take profit เอาไว้ที่2ต่อ1 RR นะครับใครยังไม่ไปดูรีบไปดูนะครับตัว P Entry pattern นะครับอาจจะเป็นจุดเข้าที่ช้าหน่อยแต่ค่อนข้างชัวร์นะครับในการที่รอให้ราคา confirm ก่อนว่าเป็นขาขึ้นในทฤษฎีของ Dow Theory ด้วยนะครับโอเคถ้าเรียนตรงจุดนี้ไปเนี่ยก็ใช้ตัวบทวิเคราะห์นี้ได้ดีมากยิ่งขึ้นเก่งมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ EUR CHF อาจจะพูดเยอะหน่อยเพราะว่าตรงนี้เป็นแนวรับที่ผมเชื่อว่าค่อนข้างมีความสำคัญนะครับ โอเค ในคู่เงินต่อไปในคู่เงินของ EUR CAD นะครับในระดับ Time Frame Day เนี่ยเราจะรอให้ราคาลงมาถึงแนวรับที่ 1.4920 1.4920 นะครับรอให้ราคาลงมาถึงก่อนแล้วก็โฟกัสที่เล่น buy มีโอกาสถูกมากกว่าผิดแน่นอนครับ คู่เงินต่อไปนะครับในคู่เงินของ AUD CAD ในระดับ Time Frame Day นะครับ AUD CAD ระดับ Time Frame Day เนี่ยเราจะรอให้ราคาขึ้นไปถึงแนวต้านที่สำคัญนะครับแนวต้านนี้อยู่ที่ประมาณ 0.9150 0.9150 นะครับรอให้ราคามาถึงก่อนแล้วโฟกัสที่เล่น sell นะครับ คู่เงินต่อไปในคู่เงินของ EUR JPY ระดับ Time Frame Week นะครับระดับ Time Frame ในรายสัปดาห์ก็คือจะค่อนข้างแข็งแข็งกว่า Day นะครับอาจจะมีแนวรับที่สำคัญอยู่ที่ 113.60 113.60 นะครับจะเป็นแนวรับที่รอให้ราคาลงมาถึงแล้วโฟกัสที่เล่น buy นะครับอันนี้ผมอยากจะอธิบายเพิ่มเติมสักนิดนึงเราจะเห็นว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยนะครับราคาได้ทำ lower low นั่นคือ low ใหม่ที่ต่ำกว่า low เดิมสังเกตเห็นไหมครับเมื่อเทียบ low นี้กับ low นี้แต่ในขณะที่ MACD นะครับกับ histogram กับยกตัวสูงขึ้น histogram ยกตัวสูงขึ้นเห็นไหมสภาวะเนี่ยเรียกว่า divergence นะครับแล้วถ้าเกิดว่าลงมาถึงแนวรับที่ 113.60 ด้วยเนี่ยจะเป็น 2 ปัจจัยที่สำคัญที่ให้ราคามีโอกาสที่กลับตัวเป็นขาขึ้นขึ้นไปได้นะครับเพราะงั้นเรารอเล่นด้วย P Entry ก็ได้ หรือใช้ระบบเทรดของท่านก็ได้นะครับในการหาจุดเข้า เพราะตรงนี้น่าจะมีโอกาสกลับตัวค่อนข้างสูงนะครับในคู่เงินต่อไปนะครับในคู่เงินของ GBP CAD อันนี้จะเป็นการเล่นที่สั้นลงมาหน่อยนะครับ ในระดับ time frame 4 ชั่วโมงจะเห็นว่าระดับ time frame 4 ชั่วโมง GBP CAD เนี่ยในรอบสัปดาห์นี้นั่นเองเนี่ยมันไม่ค่อยไปไหนนะ มันจะวิ่งอยู่ในกรอบเห็นไหมครับ ราคาวิ่งไปชนแนวต้านครั้งแรก วิ่งมาชนแนวรับนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไป แล้วชนเป็นแนวต้านอีกในครั้งที่2นะครับ แล้ววิ่งลงมาแถวๆบริเวณแนวรับ แล้วขึ้นไปชนแนวต้านอีกเป็นบริเวณครั้งที่3นะครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยถ้าขึ้นไปชนแนวต้านเนี่ยประมาณ 3 ครั้งนะครับ ประมาณ 3 ครั้ง มันจะมีเขาจะบอกว่าตรงนี้จะเป็น pattern ที่ขึ้นต่อไม่ไหวนะครับ ขึ้นต่อไม่ไหวแล้วเพราะชนต้านตรงนี้มา 3 ครั้ง ต้านตำแหน่งเนี้ยอยู่ที่ประมาณ 1.76750 นะครับ 1.76750 แล้วถ้าเราอ่าน price นะครับ อ่าน price momentum pricing เนี่ย momentum pricing เนี่ยราคามันได้บอกเห็นไหมครับว่ามันมีแนวโน้มที่จะเป็นกำลังขาลงมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่กำลังขาขึ้นเนี่ยมันมีกำลังถดถอยลงถดถอยลงเห็นไหมครับว่าแนวโน้มเนี่ยพละกำลังของแท่งเทียนที่เป็นขาลงเนี่ยมีพละกำลังที่มีการสะสมพลังที่มากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะนั้นรอที่จะ take action ที่เล่นขา sell เนี่ยน่าจะเป็นผลดีมากกว่านะ อันนี้ผมก็ให้ forecast ไปให้ประมาณการไปว่าราคาน่าจะดีขึ้นไปอีกสักนิดนึงก่อนนะครับก่อนที่จะสูญเสียกำลังในขาขึ้น แล้วก็ถูกพละกำลังฝ่ายขาลงเนี่ยตบตีลงมานะครับถูกตบตีลงมาด้านล่างจนสามารถเบรกแนวรับนะครับเบรกแนวรับที่ 1.720 ได้ 1.720 นะครับ เมื่อเบรกแนวรับ 1.720 ได้เนี่ยไม่ใช่เราทำการ sell นะให้มันเบรกสักพักหนึ่งก่อน เมื่อเขาเบรกสักพักหนึ่งแล้วราคามันจะสูญเสียกำลังขาลง แล้วก็เป็นขาขึ้นขึ้นมาพยายามที่จะสู้อีกสักฮึดอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เมื่อเขาฮึดอีกสักรอบหนึ่งปั๊บแล้วปรากฏว่าสู้ไม่ไหว ขาขึ้นตรงนี้สู้ไม่ไหว มันจะกลับลงมาเป็นขาลงโดยสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะงั้นรอให้เบรกลงมาก่อน แล้วก็รอให้เขาฮึดขึ้นไปสักนิดนึงนะครับรอให้เขาคือยังไม่ตายสนิทนะครับ พอจังหวะที่เขาขึ้นมา test ที่ 1.7200 อีกรอบหนึ่งให้เราโฟกัสที่เล่นขา sell นะครับ ในตำแหน่งนี้คุณจะถูกที่ถูกเวลามากกว่าที่เล่น sell คุณจะ sell แล้วก็รอไม่นาน พอ sell แล้วรอไม่นานแล้วคุณจะรู้ผลเลยว่าจะชนะหรือจะแพ้นะครับ เพราะงั้นในตำแหน่งที่มันเกิดกราฟแบบนี้เนี่ยให้คุณพิจารณาให้ดีๆเนาะแต่ไม่ใช่ว่าให้คุณทุ่มสุดตัวนะ วิธีการเทรด Forex นะมันยา ถ้าเกิดว่าไม่มีผมไม่เคยสอนนะครับว่าให้เทรดแบบทุ่มสุดตัวว่ามันต้องชนะแน่นอน มันจะต้องวางเรื่องของ money management และก็ risk management ดีๆด้วยนะครับ อันนี้ก็เพียงเป็นเพียง probability หนึ่งก็คือเป็นเพียงความน่าจะเป็นหนึ่งที่มันมีโอกาสชนะมากกว่าแพ้ก็แค่นั้นเองนะครับโอเค ถ้าเทรด Forex ให้เป็นเทรด Forex ให้เก่งเนี่ยยาวนะครับ คุณจะต้องวาง money management ด้วย คุณเทรดวันนี้คุณจะรวยวันนี้แล้วพรุ่งนี้คุณจะเลิกแล้วเหรอ ใช่ไหมครับ คุณก็ต้องเทรดต่อไปทุกวัน เพราะฉะนั้นคุณจะต้องวาง money management ด้วยทุกครั้งนะครับ อย่าลืม โอเค ในคู่เงินต่อไปในคู่เงินของ EUR USD นะครับ time frame day นะครับ ก็จะมีแนวรับที่สำคัญเหมือนกันอยู่ที่ 1.0650 1.0650 นะ รอให้ราคาลงมาถึงก่อนแล้วโฟกัสเล่น buy นะครับ มีโอกาสถูกมากกว่าผิดนะ โอเค ในคู่เงินต่อไป USD CHF แบบ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ เราจะรอให้ราคาขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปที่ 0.9812 และ 0.98482 นะครับ 2 แนวต้านเนี่ยจะเป็น 2 แนวต้านที่มีความสำคัญนะ บน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะ ก็จะเล็กกว่า day นิดนึง เพราะโฟกัสที่การเล่นสั้นนะครับ เราโฟกัสที่จะเล่น sell ที่บริเวณ 2 แนวต้านนี้มีโอกาสถูกมากกว่าผิดนะครับ ในคู่เงินต่อไปคู่เงินทองคำนะครับ หลายๆ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะเป็นเดือนแล้วนะครับ ในทองคำยังไม่วิ่งไปไหนเลยวิ่งแกว่งเป็น sideway นะครับเนี่ยเราจะเห็นว่าใน time frame day นะครับราคาวิ่งเป็น sideway ในรูปแบบสามเหลี่ยมปากปิดนะครับ ในรูปแบบสามเหลี่ยมปากปิดนั่นหมายถึงว่าทองคำกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอายังไงดีนะครับ เพราะทองคำก็งงเหมือนกันว่าทิศทางเศรษฐกิจในช่วงขณะเวลานี้เนี่ยทิศทางเศรษฐกิจโลกมันจะไปในทิศทางไหนนะครับ เพราะในเรื่องของวิกฤตไวรัสโคโรนาด้วยนะครับ เรื่องของมาตรการการคลายล็อกดาวน์หรือว่าจะล็อกดาวน์ต่อไปอะไรแบบนี้ ซึ่งทำให้เกิดความงงงวยมากสำหรับราคาทองคำณปัจจุบันนะครับจึงไม่ไปไหนจึงรอเหมือนกับคนทั่วโลกรอสังเกตการอยู่ว่าทองคำเนี่ยจะเอาไงต่อนะครับ แต่โดยความเชื่อส่วนตัวของผมนะครับ แล้วก็จากการติดตามบทวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์ ดังๆในระดับโลกนะครับ ยังมีความเชื่อว่าทองคำเนี่ยยังคงมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นไปได้ต่อไปนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ขึ้นแบบฟู่ฟ้าหรูหราขึ้นแบบว่าไม่มีการพักตัวเลยนะครับ ก็ต้องมีการพักตัวเป็นระยะระยะไปเรื่อยๆเนาะโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยตามหลักแล้วเนี่ยถ้าเรายังมีความ bias ในมุมมองในขาขึ้นนะครับ เรียกว่า bias แล้วกันว่าทองคำน่าเป็นขาขึ้นได้ต่อ เพราะฉะนั้นราคาจึงมีโอกาสที่จะเบรกเป็นขาลงเพื่ออะไรครับเบรกเป็นขาลงเพื่อที่จะ ฆ่าเม่าก่อนนะครับ1ทีนะครับ เพราะว่าใน Forex เนี่ยในพวกทองคำหรือว่าอะไรเนี่ยจะมีการทำ trap breakout trapper อยู่เสมอนะครับ เพื่อหลอกทิศทางที่มันจะไปจริงๆนะครับ อย่างเช่นทิศทางที่จะไปขาขึ้นเนี่ยเขาต้องหลอกเป็นขาลงลงมาก่อนรอบหนึ่งเพื่อฆ่าเม่าก่อนนะครับ นี่คือพฤติกรรมของสถาบันการเงินอยู่แล้ว อันนี้เล่าให้ฟังเป็นความรู้นะ ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยจะวิ่งเป็นขาขึ้นนะครับ พฤติกรรมของ Forex มักจะ break out ขาลงเพื่อฆ่าเม่าก่อน 1 รอบนะครับ แล้วค่อยเป็นขาขึ้นที่แท้จริง แต่ถ้าทิศทางที่แท้จริงมันจะเป็นขาลงนะครับ มันจะหลอก break out เป็นขาขึ้นก่อนรอบหนึ่งเพื่อฆ่าเม่าไอ้คนที่เล่นขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ถึงหลอกว่าเป็นขาลงที่แท้จริงนะครับ เพราะงั้นมันจะเกิดอาการที่เรียก break out trap ที่กระทำโดยสถาบันการเงินทุกครั้งนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะในสำหรับทองคำเนี่ย ถ้าเรามีมุมมอง bias ว่ามันจะเป็นขาขึ้นนะครับ เราต้องรอให้เกิด break out trap เกิดขึ้นก่อนนั่นคือ break out เป็นขาลงลงมา แล้วก็พอ break out เป็นขาลงปั๊บคุณให้โฟกัสหาแนวรับที่จะเล่นทองคำนะครับ หาแนวรับที่จะรอ buy ในทองคำได้ คุณมีโอกาสถูกมากกว่าผิดแน่นอนนะครับ อันนี้เป็น guideline นะครับ เป็นไอเดียแล้วก็เป็นประสบการณ์จากการเล่น Forex ที่เล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าในวงการสถาบันการเงินเขาคิดยังไงเวลาเล่นเนาะอันนี้ก็จะเห็นภาพชัดๆเลยสำหรับตัวทองคำนะครับ โอเค อันนี้คือมุมมอง และถ้าทองคำมันเป็นขาลงล่ะนะครับ ทองคำเป็นขาลงแน่นอนก็จะมี breakout trap เป็นขาขึ้นก่อนเพื่อค่าเมานะครับ แล้วก็ทิศทางเป็นขาลงลงมาต่อ อันนี้ก็คือจะเป็นการนำเสนอทั้ง 2 ทิศทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นที่แท้จริง หรือขาลงที่แท้จริงของทองคำในช่วงขณะนี้เนาะ โอเคครับ ในคู่เงินต่อไปในคู่เงินของ GBP JPY แบบ Time Frame Day นะครับ เราจะเห็นแนวต้านที่สำคัญอยู่ที่ 136.80 และ 137.035 นะครับ รอให้ราคามาถึงก่อนแล้วโฟกัสที่เล่น sell มีโอกาสถูกมากกว่าผิดนะครับ ในคู่เงินของ NZD JPY แบบ Time Frame Day นะครับ เราจะรอแนวต้านที่ประมาณ 66.80 เนาะรอให้ราคามาถึงโฟกัสที่เล่น sell มีโอกาสถูกมากกว่าผิดนะครับ ต่อไปนะครับในคู่เงินตัว USD JPY เนี่ยอันนี้คือต่อเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วที่ผมได้บอกตัวบทวิเคราะห์ไปนะครับปัจจุบันเนี่ยราคาก็ได้เป็นขาขึ้นขึ้นมาจริงๆนะครับจากแนวรับที่ผมบอกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือได้เวลาการขยับ stop loss ตามขึ้นมาเพื่อ ป้องกันให้ขาดทุนน้อยลงนะครับสำหรับตัวผมก็ขาดทุนก็คือขาดทุนน้อยลงแล้ว แต่ยังไม่รับประกันว่าจะกำไรนะครับ เพราะว่าเป้า TP ผมอยู่ค่อนข้างห่าง เพราะว่าเราเน้นการเล่นที่เอา risk reward ต่อครั้งให้ได้คุ้มๆหน่อยนะครับ เราไม่ได้เล่นแบบเล่นสั้นนะครับ เพราะงั้นเราต้องเล่นยาวๆหน่อยเพื่อจะได้ทนรวยนะครับใครที่ทนรวยได้ก็คือจะเป็นคนรวยได้นั่นเองนะครับ อันนี้คือเป็นหลักการของการเล่น swing trade ทั่วไปนะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเรามีคอร์สออนไลน์สอนนะ แต่ทีนี้เนี่ยตัว ที่ผมจะสื่อสารในวันนี้เนี่ยคือตัว UJ เนี่ยสำหรับคนที่ได้เข้าด้านล่างมาแล้วนะด้านเข้าด้านล่างก็คือเราจะทนที่จะถือกำไรต่อไปที่ 109.386 นะครับ ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะ ก็มี stop loss ล็อกตามมาเรื่อยๆนะครับ แต่เรามันจะมีจังหวะที่เราสามารถเข้า buy เพิ่มได้นะครับ ตอนที่ราคามันจะพักตัวลงมาที่แนวรับนะครับ ตรงเนี้ยมันได้เกิดแนวรับที่ 107.00 นะครับ 107.00 ถ้าราคาลงมาถึงเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้ออเดอร์ตั้งแต่ด้านล่างนะครับ คนที่ไม่ได้ออเดอร์แต่ด้านล่าง ในตำแหน่งบริเวณนี้เนี่ยท่านสามารถที่จะ follow หาจุดเข้าได้นะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยก็เป็นแนวรับอีกเช่นเดียวกันเป็นแนวรับอีกเช่นเดียวกันที่สามารถที่จะเข้า buy ได้นะครับ ก็จะเป็นจุด buy ที่สวยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ตกรถจาก ตัวด้านล่างนั่นเองสำหรับ USD JPY ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ อย่าลืม Money Management ด้วยนะครับ โอเค ในคู่เงินต่อไปคู่เงินของ EUR AUD นะ ในราคา Frame Day เนี่ยจะมีแนวรับเหมือนกันนะ อยู่ที่ 1.6360 1.6360 รอให้ราคามาถึงก่อนแล้วโฟกัสที่เล่น buy นะครับ หุ้นต่อไป NZD USD แบบ Time Frame Day นะครับ จะมีแนวต้านอยู่ที่ 0.6245 และ 0.6264 นะครับ 2 แนวต้านนี้ใกล้เคียงกันเนาะ รอให้ราคามาถึงก่อนแล้วโฟกัสเล่น sell นะครับ ตำแหน่งบริเวณนี้เป็นโซนที่เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างมีความสำคัญนะครับ แล้วก็มีกลุ่มของคนที่น่าจะเล่นขาลงค่อนข้างเยอะที่จะเป็นเพื่อนคุณใน NZD USD นะครับ ถ้าใครได้เข้าตรงนี้ก็ขอให้โชคดี ต่อไปนะครับจะเป็นการวิเคราะห์ Day Trade เป็นช่วงใหม่นะครับ วิเคราะห์ Day Trade ก็คือจะแถมให้ด้วยนะครับ จะเป็นการเล่นสั้นนะครับ ตามระบบในคอร์สเรียนของตัว Hero Level ของเรานะครับเราก็หยิบมาสักส่วนหนึ่งนะครับ เอามาให้เป็นบทวิเคราะห์เพื่อเป็นวิทยาทานแล้วก็เป็น ตัวที่ให้ท่านได้ลองมาทดสอบตามบทวิเคราะห์กันดูนะครับ ว่ามีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนก่อนที่จะตัดสินใจเรียนเนาะโอเค อันนี้จะเป็นการเล่นแบบ breakout สั้นๆนะครับ บน GBP USD นะครับ time frame day นะครับ โดยเราจะตั้ง sell stop เอาไว้ที่ 1.22453 นะครับ sell stop ที่ 1.22453 แล้วก็ stop loss เอาไว้ที่ 1.24684 1.24684 คือ stop loss นะครับ ด้านบนเนี่ยคือ stop loss ตรงกลางนี่คือ sell stop นะครับ sell stop รู้เนาะว่าคืออะไรนะครับแล้วก็ตรงนี้คือ take profit นะครับอยู่ที่ 1.20244 นะครับ อันนี้เป็นการเล่นสั้น 1 ต่อ 1 RR นะครับ ที่เรายกเอามาเป็นน้ำจิ้มให้กับท่านนะครับ ได้ท่านได้ลองทดสอบดูระบบก็จะง่ายๆแบบนี้แหละนะครับ การเล่นสั้นเนาะนะครับสำหรับ GBP USD เนี่ยท่านสามารถที่จะไปติดตามข่าวได้นะครับว่า ข่าวเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อตัว GBP USD ด้วย เพราะในลักษณะที่เป็น time frame day ลักษณะนี้เนี่ยถ้ามันมีข่าวที่ประกาศเป็นตัวเลขทางเศรษฐกิจ หรือเป็นข่าวนอกตารางอะไรต่างๆเนี่ยที่มันมีผลกระทบต่อตัว 2 ประเทศนี้เนี่ยก็จะมีผลกระทบต่อกราฟนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการเล่นสั้นเนี่ยก็อาจจะต้องติดตามข่าวสักนิดนึงอาจจะไม่รับประกันนะครับ เพราะว่าในห้องเรียนเราจริงๆเนี่ยก็จะมีคนประคอยช่วยบรรยายข่าวให้ตลอดนะครับทำให้เราอัปเดตสถานการณ์ได้ตลอดเวลาทำให้เล่นสั้นเนี่ยมันแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า มันไม่ดูข่าวเนี่ยเวลามันมีข่าวมากระทบกระทั่งเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตัว technical analysis ตรงนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เข้าจากตัวแนวต้านที่เป็น key หลักของสถาบัน แต่มันเข้าจากตัว technical เฉยๆนะครับ เพราะงั้นเนี่ยความแม่นยำก็อาจจะลดน้อยลงแลกกับการเล่นสั้นแลกกับการที่จะต้องติดตามข่าวอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง นั่นคือข้อแตกต่างของการเล่นสั้นและเล่นสวิงนะครับ เล่นสวิงเนี่ยก็คือไม่ต้องติดตามข่าวเพราะว่ามันเข้าจากแนวต้านของสถาบันการเงิน แต่ตัวเล่นสั้นเนี่ยมันต้องติดตามข่าว เพราะว่ามันเข้าด้วย technical analysis แล้วก็ใช้ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเป็นตัวชี้นำทิศทางนะครับ ว่าทิศทางเศรษฐกิจมันเป็นไปในทิศทางไหน แล้วเข้าไป take เอามาสั้นๆนะครับ ข้อแตกต่างของมันก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะทีนี้เรามาดูในคู่เงินต่อไป ซึ่งเป็นคู่เงินสุดท้ายของวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะยาวหน่อยนึง อ่ะก็จะเป็นรอนะครับรอ ที่จะ buy ที่ 107.238 107.238 นะครับ รอ buy นะ ก็คือให้ตั้ง buy limit รอไว้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็วาง stop loss เอาไว้ 105.925 105.925 คือ stop loss นะ ด้านล่างนะครับ ด้านบนคือ 108.537 เนี่ยคือเป็น take profit นะครับ คือเป็น take profit อันนี้เป็นคู่เงิน USD JPY นะครับ time frame 4 ชั่วโมงนะ USD JPY time frame 4 ชั่วโมงนะครับรอที่จะเล่น buy ได้สั้นๆนะครับ ทางนี้ก็ดูข่าวสารติดตามข่าวสารที่เป็นตัวดอลลาร์กับตัว JPY ด้วยแล้วกันนะครับว่ามันอาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระยะสั้นด้วย อันนี้ไม่ได้เข้าตามแนวต้านที่เป็น key หลักของสถาบันนะครับ อันนี้เข้าแค่ตาม technical analysis สั้นๆ ธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเองนะครับ หยิบมาเป็นน้ำจิ้มให้ท่านดู โอเคสำหรับวันนี้ก็เป็นอันจบสำหรับบทวิเคราะห์ วันนี้ก็ยาวหน่อยนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตาม หวังว่าบทวิเคราะห์ของผมนี้จะมีประโยชน์ แล้วก็สามารถสร้างกำไรให้ท่านได้นะครับ ในช่วงสัปดาห์นี้ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ